ครับสวัสดีครับผมในนามตัวแทนของ บริษัท Neutragate จำกัดภายใต้สัญลักษณ์อินทรีดำวันนี้เรามาคุยกันเรื่องปัญหาที่ชาวสวนเจอกันมากๆนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องดอกร่วงผลอ่อนร่วงนะครับเราอุตส่าห์ดูแลประคบประหงมมาตั้งแต่ฟื้นฟูต้นบำรุงใบทำชุดใบสะสมอาหารแล้วก็ป้องกันเรื่องดอกฝ่อ ครับท้ายที่สุดเราอาจจะมาเจอปัญหาเรื่องของดอกร่วงจนถึงผลอ่อนร่วง อันนี้สาเหตุก็จะเป็นเรื่องของอาหารไม่พออาหารไม่พอมีหลายสาเหตุก็คือเราบำรุงมันขึ้นมาไม่พอ นะครับตั้งแต่ตอนเราเก็บเกี่ยวลูกแล้วเนี่ยต้นสมบูรณ์น้อยลงแล้วก็เราฟื้นฟูต้นกลับมาไม่ทันแต่พอถึงฤดูกาลเราก็อยากจะได้ผล นะครับเราก็เลยเอ่อเร่งมันนะครับเพื่อให้ออกดอกแต่นี้พอออกดอกมาในภาวะที่อาหารไม่สมบูรณ์มันก็จะมีการร่วงได้ นะครับส่วนเรื่องของการทำลายโรคแมลงอันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งในระยะของการพัฒนาดอกก็จะมีเรื่องของโรคแมลงหลายๆชนิดเข้ามาทำลายอันนี้เดี๋ยวเราไว้ คุยกันยาวๆในเรื่องของโรคและแมลงในการทำลายในระยะนี้ ตอนนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าในภาวะที่ มันจะเกิดเรื่องดอกร่วงผลอ่อนร่วงเนี้ยเรามาคุยกันตอนที่ปัญหามันจบไปแล้วหลายคนก็บอกว่าแหมมันก็เลยต้องไปตั้งต้นบำรุงชุดใบใหม่คราวนี้ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เป็นปัญหาแก้ไขต้องเป็นปัญหาป้องกันนะครับ เราอยากแนะนำนะครับว่าเรื่องของดอกที่มันร่วงเหล่านี้นะครับเราสามารถที่ป้องกันได้นะครับเรามารู้กันนิดหนึ่งในเรื่องที่ว่า ดอกร่วงนั้นน่ะนอกจากเรื่องของที่ผมกล่าวไปแล้วเรื่องธาตุอาหารไม่พอเรื่องของ โรคแมลงทำลายหรือสภาพแวดล้อมเกิดอาการแล้งจัดนะครับให้น้ำไม่ถึงก็ทำให้ดอกร่วงได้และประการหนึ่งสำคัญเราดูแลป้องกันเหล่านั้นมาได้ดีก็จะมีปัญหาเรื่องของการผสมเกสรไม่ดีเนี่ยก็คือเรื่องอาหารไม่พอเช่นเดียวกันแล้วก็ใช้อาหารไม่ถูกชนิดถูกประเภทถูกอัตราแล้วก็ถูกระยะเวลาในการใช้ความถี่ในการใช้ อันนี้แหละคือส่วนที่สำคัญในการที่ทำให้ทุกวันนี้เกิดปัญหาเรื่องดอกร่วงผลร่วงกันเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการอธิบายว่าเราทำไงให้มันเกิดการติดผลที่ดีเราจะต้องมีความพร้อมของละอองเกสรตัวผู้ตัวเมีย เราต้องได้รับชนิดปริมาณธาตุอาหารเหมาะสมแล้วก็การพัฒนาดอกและผลอ่อนเนี่ยอย่างสมดุลนะครับนะครับนี่คือภาพที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆสวนนะครับว่าดอกออกมาเยอะนะครับแต่พอถึงเวลาแล้วดอกร่วงมากเลยครับหรือถ้าไม่ร่วงที่ติดอยู่ก็บิดบิดเบี้ยวๆนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็จะทำให้เป็นปัญหาว่าเรา อุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปเยอะแล้ว แล้วก็ภาพที่ได้มามันก็จะกลายเป็นอย่างที่เห็นอย่างนี้คงไม่มีใครอยากได้นะครับ คราวนี้เราทำยังไงครับ เราแนะนำนะครับทางใบสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงของเนื้อเยื่อ ก็จะเห็นนะครับว่าเราแนะนำสามทหารเสือ วันนี้ขอให้จำไว้เลยนะครับว่าสามทหารเสือของบริษัท Neutragate จำกัดภายใต้สัญลักษณ์อินทรีดำ ก็คือฟอร์บัตซีล่าอิลิโฟชุดนี้นะครับเราพัฒนาขึ้นมาแยกกันก็เพราะว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติที่ ที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ มีคุณสมบัติพิเศษของแต่ละตัวอยู่แล้ว ถ้าจะนำมา พัฒนาให้มันอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์เดียวกันนะอันนั้นนะบางบางสภาพอาจจะสูญเสียไป เราจึงแนะนำมาเป็นชุดเหล่านี้เพื่อให้ได้ผลอย่างสมบูรณ์เต็มที่ในตอนนำไปใช้จริงนะครับ เราแนะนำฟอร์บัตอยู่ที่ สี่ร้อยซีซี ซีล่า สองร้อยซีซี อีลิโฟ สองร้อยซีซี นะครับ ถ้าเราพ่นลงไปนะครับ ในขณะที่ดอกยังไม่บานนะครับ คือคือตัวสินค้าชุดนี้สามารถพ่นมาได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ในระยะสะสมอาหาร ก็จะยิ่งทำให้การ ทำให้ดอกสมบูรณ์ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้ใช้ร่วมกับ P Target หรือ K Target ด้วยในเรื่องของการพัฒนาตั้งแต่สะสมอาหารพัฒนาตาดอกจนถึงการพัฒนาดอกนะครับ จะช่วยทำให้ดอกสมบูรณ์ดียิ่งขึ้นหลายส่วนแล้วนะครับ ที่นำไปใช้แล้วได้ผลดี นะครับ อันนี้เราก็อยากให้ทุกท่านได้ผลดีเช่นเดียวกัน ทางใบอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนนะครับ หลายสวนบอกว่าไม่อยากใช้ทางใบ เพราะว่ากลัวจะไม่มีผลกระทบมีอะไรก็ตามนะครับ ถ้ารอแต่ทางดินนะครับ มันไม่ทันนะครับ ถ้าจะเกิดว่า ป้องกันกันจริงๆ หรือแก้ปัญหากันระยะยาวจริงๆ ทางดินเราแนะนำมาก่อนตั้งแต่ในช่วงการ สะสมอาหารแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องการออกดอก เราอาจจะยังไม่จำเป็นแนะนำในเรื่องทางดิน แต่ถ้าท่านผู้ใดจะใช้ทางดินก็สามารถที่จะใช้ในช่วงนี้ได้ ซ้ำกับในสิ่งที่เราได้เคยแนะนำมานะครับ ถ้าท่านใช้ทางใบของเราอย่างเต็มที่ท่านจะได้ ดอกที่สมบูรณ์นะครับ ดังในภาพที่เห็นนะครับ พอดอกสมบูรณ์การผสมติดดีนะครับ การหลุดร่วงของดอกและผลอ่อนก็จะน้อยลง ก็ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ อันนี้ฝากทุกๆท่านชาวสวนเลยนะครับ ต้องใช้นะครับ พบกันในเพจคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ